เป็นอยู่ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายอย่างที่บอกคือเป็นการเปลี่ยนถ่ายระหว่าง asset class ก็คือตราสารหนี้ มาสู่ตราสารทุน นะครับตราสารหนี้มันจะเหมาะการเกิดเหตุการณ์ recession เอ่อแต่ว่าอย่างที่บอกคือการลงทุนในปัจจุบันคือการมองคาดการณ์หกเดือนข้างหน้า เฮ้ยผมรู้แล้วแหละวันหนึ่งก็คือว่าให้มันจะติดลบในหกเดือนข้างหน้าผมเลยซื้อพันธบัตรในเวลาในในช่วงเวลาก่อนหน้านี้คือ bond yield สิบปีจาก สี่จุดสอง มาเป็น สามจุดสี่ บ้าง สามจุดห้า บ้างแสดงว่ากำไรมานานแล้วผมกำไรมาตั้งนานแล้วนี่ผมพูดถึงว่าผมทำเป็นนักลงทุนนะกำไรมานานแล้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้ ถ้าดูในของประมาณการของทาง Goldman Sachs เนี่ย นะครับเขามองว่าเขามองเขามองเขามองดีอยู่แล้วว่า จี ดี พี ของอเมริกาไตรมาสสองไตรมาสสามบวกมี เจ พี Morgan ติดลบ นะครับแล้ว Goldman Sachs บอกว่า bond yield อเมริกาสิบปีเนี่ยสิ้นปีจะเป็น สามจุดเก้า นะ ตอนนี้ สามจุดสี่ สามจุดห้า แสดงว่าบอนด์โดนขายไหม ข่าวบอกว่าการคาดการณ์จะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวการประชุมอีกสองครั้งเนี่ยจะลดดอกเบี้ยนะ ในตอนนี้ถ้าดูเฟดวอทเนี่ย นะเป็นเดือนกรกฎาคมเนี่ยลดดอกเบี้ยนะ ตอนนั้นลงทุนเล่นนะไม่ใช่บอกว่าเฟดคาดการณ์นะเป็นการลงทุนในจริงๆปัจจุบันแสดงว่ามันข้าม นะครับมันข้าม
ข้ามช็อต
step
อืม
ของการวิเคราะห์ไปแล้วว่าเฮ้ยมันผ่าน recession ไปแล้ว แล้วทุกครั้งที่เกิด recession จริงๆหุ้นจะขึ้นนะครับส่วนใหญ่ไปดูเลย คือเฟดอย่างคราวรอบที่แล้วที่ จี ดี พี อเมริกาติดลบในไตรมาสที่ หนึ่งหรือสองเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบอ่ะ หุ้นต่ำสุดนะ <laughs> หุ้นต่ำสุดนะแล้วก็ไตรมาสสองก็รันกันยาวเลยหุ้นกันระเบิดเถิดเทิงแต่ว่าไม่รอบนี้ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นเยอะ นะครับนั้นสิ่งที่บอกว่าคือถ้ามองมองฝั่งของตัวของ อเมริกาเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมมองว่า มันน่าจะ มองเป็นโทนว่าข่าว บวกมันเริ่มข่าวลบมันจะเริ่มซ้ำๆเดิม ข่าวบวกเล็กๆนี่แหละ นะครับมันจะเป็นข่าวที่ทำให้หุ้น rebound แล้วก็แต่บางคนในมุมของยังมองโลกไม่สวย
อืมอืม
นะครับก็จะบอกว่าอะไร นี่คำว่าอะไร cover short
อ่า
แม้แต่อเมริกาเอง ไอ้ที่บอกขึ้นห้าร้อยกว่าจุดเมื่อวันศุกร์เนี่ยห้าร้อยสี่สิบหกจุดเนี่ย cover short นะ โดยเฉพาะการ cover short กลุ่มแบงก์ เพราะว่าถ้าเราดู สัดส่วน กลุ่มแบงก์ของอเมริกาเทียบกับสัดส่วนแบงก์ของยุโรปเนี่ยมันอยู่ฐานล่างพอดี คือถ้าคือเมื่อก่อนหน้านี้แบงก์แบงก์ยุโรปขึ้นได้ดีกว่าแบงก์อเมริกา ถ้าไปดูนะ แสดงว่ามันเป็นกลุ่มมันเป็นกลุ่มที่ พอดีแนวรับของหลายๆอย่างแล้วก็ถ้าดู cycle ของ ไอตัว two ten spread ตอนนี้ คนที่มองโลกแย่มากๆก็พยายามจะหาข้อพิสูจน์ว่าเป็น recess ว่ามันจะหุ้นจะตก คืออะไร bond yield สิบลบสองก่อนอันนี้เมื่อก่อนผมก็จะผมเคยเรียนมาแค่สิบลบสองนะ
อืม
two ten spread
ตอนนี้มาหมดเลยสามสิบอะไร
เออสิบลบสามเดือนสามสิบลบห้าปีมันติดลบเยอะๆไอ้ตกลงแล้วคุณก็พยายามเหมือนเหมือนอะไรป่ะอีกท่านผู้ชม เหมือนนักเทคนิคเป๊ะเลย
อืม
ตอนซื้อซื้ออะไร เป็น day กราฟ day
อืม
เออแต่พอ day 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 sell และ day day หมด day buy แล้วกันแต่แช่งให้มันเป็น sell คุณก็ไปกดกราฟให้เป็นสามสิบนาที คุณก็กดกราฟให้เป็นหนึ่ง week คุณที่กดเป็นกราฟหนึ่งมันเฮ้ยเผลอๆบางทีนี่ผมเคยนักลงทุนบางท่านนะกดกราฟ year นะไม่น่าเชื่อ
อืม
คือกดกราฟ year คือจะให้เป็นแบบที่คุณต้องการให้ได้อะ <laughs> ใช่ไหมก็เหมือนกันก็คือว่าตอนนี้ผมมองว่าคนที่ดู อ่าอะไร invest inverted yield curve เนี่ย พยายามจะใช้ตรงเนี้ยมาเป็นข้อคำอธิบาย คือตอนแรกผมก็ไม่หงุดหงิดนะตอนแรกก็เอาสิบลบสองโอเคพอรับได้ สิบลบสามเดือนโอเคพอรับได้ เฮ้ยตอนนี้มันมาสามสิบลบห้า ใช่ไหม
คือหาให้ได้
ห้าปี หาให้ได้ว่ามันคือทั้งหมดองค์ประกอบทุกอย่างครบแล้ว นะครับไม่ได้บอกว่าอันนี้คือสิ่งที่ผมคาดกัน ไว้อยู่แล้วนะว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้คือตั้งแต่สัญญาณของไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ
จริงๆปกติเวลาเขาเข้ามาในตลาดบอนด์เนี่ยมันน่าจะเป็นการเก็งกำไรค่าเงินมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเราเนี่ยก็ผ่านเรื่องของฤดูจ่ายปันผลไปแล้วซึ่งปกติทุกๆช่วงในฤดูจ่ายปันผลเนี่ยฝรั่งก็มักจะเอาเงินออกทำให้เงินบาทอ่อนค่าใช่ไหมครับแต่รอบเนี้ยออกไปแล้วแต่บาทก็ยังแข็งค่าเกิดจากว่าไอ้การเงินดุลการค้าของเราดุลบัญชีเดินสะพัดของเราก็เป็นบวกอยู่
อืม
สองสาม ไตรมาสละรวมไปถึงนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมฮะจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาคนหนึ่งก็ใช้เงิน เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แรกเข้ามาเนี่ยไอ้ดีมานด์ความต้องการเงินบาทเนี่ยมันก็เลยยังแข็งแรงอยู่ผมคิดว่าพวกนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนาะหรือรวมถึงนักลงทุนต่างชาติที่ขนเงินมาซื้อที่ดินมาก่อสร้าง เอฟ ดี ไอ ทำโรงโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าก็ดีหรือว่านักลงทุนที่อาจจะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เราอ่านเจอตามหน้าข่าวทุกๆวันที่ว่ารัสเซียไปซื้อภูเก็ตคนจีนไปซื้อกรุงเทพไปซื้อเชียงใหม่อะไรพวกนี้พวกนี้ก็เป็นการหอบเงินต่างชาติมาซื้อบาททั้งสิ้นคุณเอกนึกออกไหมครับเขาอาจจะเข้ามาพักเพื่อเก็งว่าเดี๋ยวบาทจะแข็งค่ากว่านี้ไหมและอาจจะเป็นการทำกำไรในระยะสั้นมากกว่าส่วนเงินเงินที่จะไหลเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยผมว่าถามว่ามีโอกาสไหมมีโอกาสหมดแหละครับแต่เขาก็คงมองว่าทิศทางทุกอย่างเคลียร์หรือยังมั่นคงหรือยังมั่นใจหรือยังหรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรอีกไหมแต่เท่าที่ดูในระยะสั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าแรงขายในตลาดหุ้นของต่างชาติก็ไม่เยอะแล้วแหละแต่ถ้าถามว่าจะเข้ามาซื้อเลยไหมเนี่ยอาจจะเป็นเงินจากบอนด์ก็ได้หรือเป็นเงินก้อนใหม่ก็ได้ผมว่าไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะครับเราทำผลประกอบการของเราให้ดีเราทำเขาเรียกเรื่องราวในประเทศของเราให้มีเสถียรภาพเนี่ยเดี๋ยวยังไงเขาก็มาซื้อเองครับผมว่านาทีนี้จังหวะนี้เนี่ยดูเราเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นๆเนี่ยเราน่าสนใจออกหมายถึงว่าดูแล้วกำลังอยู่ในภาพของการฟื้นตัวที่ดีนะครับแล้วก็กำลังจะมีโฮปใหม่ๆกับทีมเศรษฐกิจใหม่ๆหรือว่านักการเมืองรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ดูดูเป็นสตอรี่ที่ผมว่าเขาน่าจะชอบนะเพียงแต่อาจจะยังยังยังฝรั่งเขาทำแบบเราไม่ได้ว่ายังไม่เห็นความชัดเจนแล้วก็จะคาดเดาไปเองว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเขาอาจจะต้องรอความชัดเจนให้มากขึ้นกว่านี้ถึงจะสามารถจะตัดสินใจได้เพราะส่วนใหญ่เป็นกองทุนใช่ไหมครับไม่ใช่เป็น individual investor เขาก็ต้องต้องต้องรอนิดหนึ่งครับผมประมาณนั้น
การเลือกตั้งนี่มันก็อาจจะผิดคาดไปพอสมควรตรงที่ว่า
ครับ
กลายเป็นว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งนะครับแซงพรรคเพื่อไทยขึ้นมานะซึ่งมันก็อาจจะผิดคาดจากที่ นักลงทุนไม่ว่าจะเป็นในตลาดหุ้นหรือตลาดบอนด์เขาคาดหมายแต่เดิมซึ่งถ้าเราดูตลาดบอนด์เนี่ยอย่างที่คุณอีกว่าไว้ก่อนหน้านี้ ช่วงก่อนเลือกตั้งตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภามาเนี่ยจนถึงวันก่อนเลือกตั้งเนี่ย เขาเป็นเขาเป็นผู้ซื้อสุทธิอยู่ ห้าหมื่น กว่าล้าน แต่พอหลังจากเลือกตั้งมาเนี่ยกลายเป็นนับจากวันหลังเลือกตั้งมานะกลายเป็นผู้ขายสุทธิเนี่ย สามหมื่น กว่าล้านนะจะเห็นว่าสถานการณ์มันพลิกกลับกันเลยนะ ตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆตลาดหุ้นเขาขายมาเยอะอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าหลังเลือกตั้งนี่ก็ขายเร็วขึ้นอีกเพราะว่ามันเกิดมีความไม่แน่นอนทางการเมืองขึ้นมา เพราะว่าคือหนึ่งก้าวไกลไม่เคยเป็นรัฐบาลเขาก็ไม่รู้ว่า เพื่อไทยเอ่อโทษทีก้าวไกลไม่เคยเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ policy ต่างๆของก้าวไกลเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะเขาก็คิดว่าเอ๊ะถ้าจะต้อง ดำเนินนโยบายแบบนั้นเนี่ยอย่างเช่นขึ้นค่าแรงสี่ร้อยห้าสิบบาททันทีเนี่ยมันน่าจะมีผลกระทบเยอะนะและนอกจากนั้นนโยบายเขาในการที่จะ ปฏิรูปไอ้พวกอุตสาหกรรมต่างๆที่เหมือนกับมีการผูกขาดอะไรเงี้ยก็น่าจะกระทบกับบริษัทใหญ่ๆหลายแห่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้นักลงทุนก็เกิดความวิตกกังวลว่าเอ๊ะบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่เป็นบริษัทใหญ่ๆจะถูกหางเลขไปด้วยไหมก็เลยขายออกออกมากันก่อนนะมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยก็ ทรุดไปพักหนึ่งนะครับตอนนี้แต่หลังจากที่ ก้าวไกลก็อาจจะมีการเปิดเผยว่าเอ๊ะเขาที่เขาไปที่คุณพิธาไปคุยกับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยว่าเขาอาจจะไม่ได้ขึ้นค่าแรงแบบกระชากทันทีไปจากสามร้อยห้าสิบกว่าบาทเนี่ยเป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทในทันทีนั้นตลาดก็อาจจะคลายความกังวลลงมานิดหน่อยนะครับ
อืม อืมอืมครับ
แต่ต่างชาติก็ยังขายอยู่ดีก็คือตั้งแต่หลังเลือกตั้งมานี่ขายทุกวันเลย
อ่า อืมครับอะไรที่มันน่าจะพอเป็นจุดเปลี่ยนได้บ้างครับที่ที่อาจจะทำให้เขาอย่างน้อยๆคืออาจจะชะลอการขายคือเขารอเขารอประเด็นไหนครับผม
อืม คือผมคิดว่าเนื่องจากว่ากว่าที่เอ่อก็อันนี้ก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่าไอ้ความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยมันจะจบเร็วแค่ไหนนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่ากกต.ก็มี
อืม
ไทม์ไลน์ในการที่จะต้องประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการภายในสองเดือนก็คือภายในประมาณก่อนกลางเดือน กรกฎาคม ซึ่งมันก็ยังเป็นระยะเวลาอีกพอสมควรแล้วกว่าจะประชุมสภา นัดแรกนะก็อาจจะตกไปช่วงปลายเดือนกรกฎาคมกว่าจะได้ตัวนายกรัฐมนตรีก็อาจจะช่วงปลายเดือนกรกฎาคมหรือไปถึงต้นเดือน สิงหาเพราะฉะนั้นช่วงระหว่างนี้มันก็ยังมีความไม่แน่นอนทางการเมืองอยู่แต่ว่าถ้าสมมติกกต.ล่นระยะเวลาประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเร็วขึ้น แล้วก็เปิดมีการเปิดประชุมสภาอะไรต่างๆเร็วขึ้นความไม่แน่นอนทางการเมืองนี้ก็จะหมดไปเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นว่าเอ๊ะพรรคไหนจะเป็นรัฐบาลจะมีนโยบายยังไงใครพรรคไหนมาคุมกระทรวงอะไรคุมกระทรวงใครคุมกระทรวงเศรษฐกิจอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เขาเห็นภาพ ของประเทศไทยว่าจะเดินไปในทิศทางไหนจะเดินไปยังไงได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืมครับแล้วโดยทั่วไปอะครับสมมุติว่าถ้าถ้าเทียบสองสินทรัพย์ก็คือฝั่งตัวตลาดหุ้นกับตัวตราสารหนี้เนี่ยเวลาที่นักลงทุนเขาขายออกมาเนี่ยมันมันวิธีคิดวิธีการลงทุนมันมันเหมือนหรือมันสะท้อนอะไรที่มันต่างกันบ้างไหมครับหรือว่ามันก็ไป
อืม
ทางเดียวกันฮะอืม
มันมันก็อาจจะไม่ได้ไปเอ่อมันมันอาจจะไม่ได้ไปสวนกันซะทีเดียวนะครับมันก็ส่วนใหญ่ก็จะไปในโทนเดียวกันแต่ว่า ตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะมีความผันผวนกว่านะเพราะว่า ตลาดหุ้นผู้ผู้ถือตราสารหุ้น ผู้ผู้ถือหลักทรัพย์เนี่ยก็จะต้องรับความเสี่ยงมากกว่าผู้ถือบอนด์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้ามีผลกระทบต่อกำไรนะครับมันก็เพราะฉะนั้นราคาของหุ้นเนี่ยมันก็จะถูกปรับตัวลงมากกว่า เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของตลาดหุ้นก็จะจะสูงกว่าตลาดบอนด์ เป็นธรรมชาติของมัน
อืมอืมครับอ่าโอเคนะครับอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าสามารถฟอร์มทีมรัฐบาลขึ้นมาได้นะครับอะไรเรียบร้อยสมมติว่าโหวตนายกรัฐมนตรีอันนั้นคือคือน่าจะจบแล้วหรือเปล่านะครับหรือมันจะมีอะไรที่ที่อาจจะซ่อนอยู่ที่เรา
อาจจะยังไม่ได้จบซะทีเดียวก็คงต้องดูว่า
เออ
พรรคไหนคุมกระทรวงอะไรบ้างอืมแล้วมีนโยบายในเรื่องต่างๆนั่นนะอย่างไรและมีไทม์ไลน์ในการที่จะ
อ่านโยบายอืม
implement policy ของตัวเองเนี่ย ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังมีไอ้ที่ เป็นตัวแปรอีกหลายอันที่จะต้องเจอกันในช่วง สองสาม เดือนข้างหน้านะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความผันผวนอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยอาจจะทำให้ตลาดเราเนี่ยขาดความคึกคัก
อืม
ผมว่าก็คงมีส่วนนะนะเพราะว่าเขาก็ลดความเสี่ยงไง ลดความเสี่ยงว่าประเทศไทยกำลังอาจจะเปลี่ยน สุดโต่งไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่มั่นใจเขาก็ต้องอะไรนะ มันก็จะจะจะถอนมันมันเป็นตลาดเดียวกันผมว่า มันเป็นตลาดของทรัพย์สิน คล้ายๆอย่างนั้น อีกหน่อย property อะไรต่างๆมันก็จะตามนะ ที่สิงคโปร์ตอนเนี้ยปรากฏว่าโอ้โห ที่ทางแพงขึ้นเยอะ
อืม
นู่นนี่ แล้วสิงคโปร์ก็ก็ไปเก็บภาษีทางด้านต่างชาติก็มาใช้ที่ใช้ทางอะไร แต่พวกนั้นเขายอมรับเขาจ่ายได้ อืม
อืม
สิงคโปร์ตอนนี้โอ้โหรับเละ และอย่าลืมนะที่สิงคโปร์เนี่ยรัฐบาลของเขาเนี่ยเขาเก่งจริง คนที่เป็นรัฐบาลเป็นรัฐมนตรีนี่คือ top ของประเทศทั้งนั้น top ยิ่งกว่าเอกชนนะ ผู้บริหารของเขาเนี่ยโอ้โหเก่งกว่าคือเอกชนเก่งๆเนี่ย ก็จะถูกดึงเข้าไปเป็น รัฐบาลเป็นเป็นรัฐมนตรีเป็นเจ้าหน้าที่ และให้ ให้เงินมโหฬาร คือเงินเดือนสูงสุดอ่ะ ของไทยไม่ใช่ ของไทยข้าราชการคนที่ทำนโยบายของประเทศกลายเป็นเงินเดือนน้อยที่สุด เทียบกับความรู้ความสามารถ ไม่เหมือนกันอืม